บัดนี้วันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 เป็นวันที่ 68 ที่ข้าพเจ้านายธนภัทร พริษฐ์สิทธางกูร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ 1. บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. 2. บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. 3. บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. 4. บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 5. บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ 6 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา 7 บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตะสาสีรติตังธัมมังนะเมรัตนะภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตะสุสีรติถิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสัมโมสริตวัตุวิเศษภูตังอัญโยยันยุตตคุณโยภาวสัพพวัตตัง อัสสุมิตยังหิปิติตเทวยถาติทันเทเอกังวินาตติตะเรสมาสัมภเวนะโลเกกถาจิตะจิเรนจะปะตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติตุทัสสัทธังวิญญูหิปันทิตชาเนหิวิทัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปารพานิยัง เกสันติสุทุวิหิตังปุณกายตายะนาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนัสสิสุทธปสาททานัง ปุญญาติกานามาสมุตตนะ ตะมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะ มุขะสารนังคตานังภูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิริยายุปนิสยทัง สัมมากิเลสมะระโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอาสากุสะ อัฏฐกุสเรหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรณังคามณียเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ ละตินที่วังคณะเนสุนัมมัสสมานาปูเชมจาปิสาสตังสุปัสสนจิตตาตถานุปาริจริยาสัทธารตาจะ ปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสัทธาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินยัมหิปมานะภูโตโลกุตราปิสัมมโยนิยโตสุโพชัง ตัสโสปนิสยจยายะอยัมปิโหตุวัตถุจเรปริจิตโตสุปัสสะทกาโร 8 นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหามาลาปกัตโทสมังวกุโทสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจะยันโต ปาเปสีเคมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโรกัสสนาทันจะวินายกันจะ ตันเตชะสะเตชยสิทธิโหโตสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสตุทัสเสสิโรกัสสะวิสุทธิมัคคังเนยานิโกธัมมัสสราสาธาริสตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปาทารังอุปสันตถาหังตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังอโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสิรทิทิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ 9 บทสวดนโมการะอันตกะคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธาสีรทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัตถสะรัตนัตยัสสะสาธุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโมการปะภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิจิมหิโหมิเตชวาสาธุ